นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวัน ปรณาออกพรรษาของพระภิกษุ แต่วันนี้การออกพรรษายังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าการนับ วันของ ศาสนานี้กับทางโลกไม่เหมือนกันโยม การนับวันนี่นับ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง จะไปสิ้นสุดวันนี้ก็ต่อเมื่ออรุณพรุ่งนี้ขึ้น จึงจะชื่อว่า หนึ่งวัน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งไม่ใช่เอาเที่ยงคืนนะโยมนะ ไม่ใช่ คนละอย่างกันนะ อันนี้คือการนับแบบ โบราณ ซึ่งวันปวารณาออกพรรษาเนี่ย เป็นวันที่พระพุทธเจ้าอนุญาตปกติในวันนี้ จะมีความพิเศษ กว่าวันอุโบสถอื่นๆปกติ ถ้าเป็นวันอุโบสถอื่นๆแรม14ค่ำ หรือขึ้น15ค่ำแรม15ค่ำก็จะมีการ ลง ฟังพระปาติโมกข์นะเป็นการทบทวนศีลสิกขาบทของ ตนเอง ที่เรียกว่าฟังพระปาติโมกข์ เนื่องจากว่ามีหลายข้อก็ต้องมีการทบทวน เพื่อที่จะได้ ตรวจสอบความบริสุทธิ์ของตนเองว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์หมดจดจาก อาบัติหรือไม่ ในโยมเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะก่อนหลับก่อนนอนก็ลองตรวจสอบ ศีลตัวเองอ่ะ ถ้าถือศีลห้าก็ลองตรวจสอบว่ามีข้อไหนบ้างที่มัน ขาดไป นะก็สมาทานใหม่หรือว่าถ้าเป็นศีลแปดก็ลองตรวจสอบดูว่า ข้อไหนบกพร่อง มันก็จะเป็นประโยชน์นะ ของพระทุกๆ15วันก็จะมีการตรวจสอบศีล227แต่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาต้องการความบริสุทธิ์จริงๆงั้นฟังเกี่ยวกับเรื่องของศีล เขาก็จะมาเช็คตนเองว่าตัวไหนบกพร่อง เป็นการทบทวนแต่ทุกวันนี้บางทีก็เป็นในส่วนของ ประเพณีไป เหมือนกับการสมาทานศีลห้านั่นแหละ ของโยมโดยมากก็จะเป็นประเพณี เพราะขั้นตอนเป็นมาอย่างนั้น กราบพระสมาทานศีลแล้วก็ ถวายทาน ลำดับมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ งานทุกงานจะเป็นอย่างนี้โยม ไม่ว่าจะเป็นงาน ศพงานแต่งงานงานบวชขึ้นบ้านใหม่หรืองานอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวกับเรื่องของกุศลก็จะมีการ กราบพระสมาทานศีล แต่ถามว่าสักกี่คนในที่นั้นน่ะที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของศีลจริงๆว่าศีลเนี่ย มันมีลักษณะเช่นไร มีสภาพแบบไหน จึงเรียกว่าศีล เพราะศีลมีอยู่จริงโดย ลักษณะนะเป็นกุศลธรรมอย่างหนึ่งที่มีอยู่จริง อย่างเช่นการที่เราตั้งใจที่จะสมาทานเนี่ย การตั้งใจที่จะงดเว้น มันก็ชื่อว่ามีศีลเกิดขึ้นแล้ว แต่ในคราวที่งดเว้นอีกก็เป็นอีกในคราวหนึ่งถ้าว่างดเว้นได้ ศีลนั้นก็ยังชื่อว่าเป็นศีลที่บริสุทธิ์ไม่ขาด แต่ส่วนมากโยมบางทีมีความคุ้นเคยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะเร็วนะ อาตมาก็คุยกับ โยมหลายๆคนนี่แหละก็มา ทำบุญถวายทานสมาทานศีลนี่แหละแต่เนื่องจากยุงมันเยอะไงโยมนะ รับศีลแล้วก็ยังเป็นไง ก็ยังตกอยู่นะ <laughs> อย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้เข้าใจว่าไอ้ที่เขารับไปเนี่ยเขารับไปเพื่ออะไร ประโยชน์ของการรักษาศีลนี่เพื่ออะไรจริงๆก็เพื่อเรานะ ไม่ใช่เพื่อคนอื่นโยม เพราะโทษของความทุศีลมันมีเยอะ ที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของโทษปาณาติบาต หนึ่งก็ไปอบายแหละถ้าให้ผลนะ สองถ้าเกิดมาวิบากอย่างเบาที่สุดก็เป็นคนที่มีอายุสั้นเป็นคนขี้โรค ป่วยเพราะเจตนามันประสงค์ เจตนา ของปาณาติบาตคือประสงค์ที่จะทำให้ชีวิตของเขา ขาดสะบั้นลง เวลาจิตที่จะฆ่าเขาอะโยมฆ่าเพื่ออะไร เพื่อจะต้องให้เขาจบชีวิตลงนะ ทีนี้ไอ้ความรู้สึกที่มันต้องการที่จะให้เขาจบชีวิตลงอะ มันเกิดกับใคร ไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยที่เป็นอกุศลน่ะ มันเกิดกับใคร ใครทำก็เกิดกับคนนั้นแหละ เมื่อทำไปแล้วถึงแม้ว่า เจตนาตัวนั้นจะถึงความดับไปแล้วหมดไปแล้วแต่ความพิเศษของเขาก็คือจะทำ ผล นะที่สุกงอมให้เกิดขึ้นต่อไปใน อนาคตในภายภาคหน้าแล้วใครจะรับ ใครเป็นเจ้าของเจตนาบุคคลนั้นแหละก็จะรับผลอันนั้น ไม่สามารถที่จะแบ่งเบาภาระให้คนอื่นรับได้ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของสัตว์มันก็มีความแตกต่างกันไง เห็นไหมบางคนเนี่ยก็ อายุสั้นนิดเดียวนะเกิดมา ท่านบอกว่าถ้าหากว่าปาณาติบาตส่งผลนะโยมเนี่ยแม้ไปเกิดในท้องของใครก็ตามแม่ก็จะน้อมไปเพื่อการฆ่าเขา เพราะอกุศลกรรมกระตุ้นเตือน ยังไม่ได้เกิดมาดูโลกเลยนะ ถูกฆ่าตั้งแต่ในท้องอ่ะ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะว่า ไอ้ตัว อกุศลกรรมเวลามันให้ผลมันก็จะทำให้ บุคคลที่อยู่ บุคคลที่เขาอาศัยการเกิดเนี่ยน้อมไปในการฆ่า ถึงแม้ไม่มีใครน้อมไปในการฆ่านะ เขาก็จะจบชีวิตโดย สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติฟ้าผ่าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ เกี่ยวกับเรื่องของ โทษของปาณาติบาตแต่ถ้าว่าถ้าเราเรียนเรื่องอานิสงส์แล้วก็โทษทั้งสองอย่างนะ อานิสงส์ของศีลก็มี โทษของความผิดศีลก็มีพระพุทธเจ้าแสดงไว้ทั้งสองอย่างเลย เพื่อแสดงเรื่องอานิสงส์เนี่ยก็คือให้เห็นประโยชน์ ในการรักษาศีลแสดงเรื่องโทษ ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่พึงกระทำแต่ว่าไอ้หลักการและเหตุผลพวกนี้เนี่ยมันเป็นหลักการที่ลึกซึ้งไง เมื่อเป็นหลักการที่ลึกซึ้งอ่ะ มันก็เลยยาก สำหรับคนที่จะนำไปรักษาเพราะมันเป็นการทวนกระแสของกิเลส มันไม่ใช่ไปตามกิเลสนะโยมนะ เป็นการทวนกระแส การรักษาศีลเนี่ย ทวนกระแส เพราะจิตใจปกติ ของสัตว์ทั้งหลายก็จะมีความคุ้นเคย กับ การทำอกุศลอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์ทั้งหลายนี่มีอกุศลเป็นเจ้าเรือนไอ้คำว่าเจ้าเรือนคือมันเกิดขึ้นประจำเหมือนกับโยมเป็นเจ้าของบ้านน่ะ ใช่ไหมล่ะ เมื่อเป็นเจ้าของบ้านเราก็อยู่บ้านหลังนั้นแหละประจำ แขกอื่นจะมาเขาก็มาพักแค่ ชั่วครั้งชั่วคราวเสร็จแล้วเขาก็ไปแต่เราเนื่องจากเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็อยู่ ใช่ไหมอย่างนี้อยู่บ่อย อยู่ประจำ นี่อกุศลถ้าเป็นเจ้าเรือนคือในฐานะที่ว่ามันเกิดบ่อยมันเกิดประจำ กุศล นานๆครั้งจะมาสักครั้งหนึ่ง ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้โยม หลังจากที่โยมถวายทานไปแล้วนี่นะหรือฟังธรรมจบไปแล้วเนี่ยโดยมากก็จะเป็นไปไง ไหลไปตามกระแสของอกุศลคือความเคยชินความคุ้นเคยเนี่ยไอ้สภาพที่เรา ดูเหมือนไม่ใช่อกุศลนั่นแหละคือสภาพที่เป็นอกุศลอย่างหนึ่ง ที่เขาเรียกว่า กิเลสที่มันนอนเนื่องในขันธสันดานพุทธเจ้าใช้ว่าอนุสัย เป็นสิ่งที่มันละเอียดดูลักษณะเหมือนไม่ใช่อกุศลนะแต่ความเพลิดเพลินชมนกชมไม้นู่นนี่นั่นแหละนี่แหละคือลักษณะของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่างนี้ นั้นเกี่ยวกับเรื่องของ การรักษาศีลเนี่ยก็เป็นเรื่อง ที่ลำบากนะถ้าว่าศรัทธาอ่อนกำลัง ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าศรัทธาจะมีกำลังมันต้องได้เหตุผลก่อนนะเหตุผลในหลักการที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้จะทำให้ศรัทธามีกำลังเพราะอาศัยปัญญาก่อนเมื่อปัญญามีความรู้เข้าใจหลักการและเหตุผลแล้ว ปัญญานั้นก็จะเสริมศรัทธาไปด้วย แต่ว่าเนื่องจากเหตุผลบางอย่างมันพูดแล้วมัน ไม่ใช่พูดแค่ครั้งสองครั้งแล้วเข้าใจ <laughs> ต้องอาศัยการเรียน เหมือนกับโยมเรียนทางโลกนั่นแหละในการเข้าโรงเรียนแล้วเข้าสู่ระบบการเรียนจะได้หลักการและเหตุผล อย่างนี้ วันนี้ก็จะนำ พระสูตรชื่อว่ากาลทาน กาลทานเคยได้ยินไหมโยมกาลทาน กาลทาน กาลทาน นะ
คือไม่ทาน
ถ้าแปลตามศัพท์คือการให้ตามกาล เพราะว่าคำคำนี้เนี่ย บางทีเขาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกฐินว่าเป็นกาลทานแต่ว่าในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงไปไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของกฐิน นะ อาจจะฟังมาจากที่อื่นหรือว่าหรืออาตมายังดูไม่ทั่วถึงก็ยังไม่นั่นนะแต่ว่าก็ดูมาหลายเล่มแล้วก็ยังไม่เจอ มีได้ยินคำพูดเหมือนกับคำพูดของอะไรสัมภเวสีนั่นแหละ สัมภเวสีก็คืออะไร ผีเร่ร่อนแต่จริงๆแล้วตามศัพท์ไม่ใช่ใครก็ตามที่ยัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยบุคคลนั้นเรียกว่าสัมภเวสียกเว้นพระอรหันต์ คนเดียว ยกเว้นแค่คนเดียวนะโยมแล้วที่เหลือล่ะแล้วต้องถามว่าแล้วเราล่ะเป็นไหมไม่ต้องไปถามแล้วพอเว้นพระอรหันต์ถ้าโยมไม่ใช่พระอรหันต์ ก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ อยู่ในกลุ่มสัมภเวสีนี่แหละ หมายถึงผู้ยังต้องเกิดอยู่อะ ยังมีกิเลสยังต้องเกิดอยู่ อย่างนี้ แต่เวลาพูดสัมภเวสีเขาจะเข้าใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ตายไปแล้ว ที่ยังไม่ได้ผุดได้เกิดอะไรเนี่ยเขาจะเข้าใจในลักษณะแบบนี้ นี่กาลทานก็เหมือนกัน พระเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายกาลทาน5ประการนี้5ประการเป็นไฉน คือทายกย่อมให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตนหนึ่งอันนี้ข้อที่หนึ่งนะก็เรียกว่า อาคันตุกะทานถ้าเป็นภาษาบาลีอาคันตุกะทาน ใครที่จรมา เราได้ถวายทาน อันนี้ก็เป็นกาลทานเพราะการจรมาเนี่ยมีเป็นบางครั้งบางคราวนะ มีสมณะเดินผ่านมาผ่านบ้านเราหรือว่ามา พัก ปักกฎอะไรที่บ้านเราเนี่ยเราก็ถวายทานทำบุญแล้วท่านก็ผ่านไปอันนี้ก็เรียกว่า กาลทาน หรือว่ามามีภิกษุมาที่อาวาสนี้ใหม่ๆโยมได้ทำบุญกับท่านอันนี้เขาเรียกว่า กาลทานอันนี้อย่างที่หนึ่งนะ ทายกย่อมให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป เตรียมจะไป อันนี้เป็นขมิกะทาน ทาน สำหรับบุคคลผู้จะเดินทาง นะเพราะบางคนเวลาพระจะเดินทางไปนู่นไปนี่ใช่ไหม ท่านก็เขาก็เตรียมพวกน้ำบ้างอะไรบ้าง ถวาย อย่างนี้ อันนี้อย่างที่สอง ทายกย่อมให้ทานในสมัย ข้าวยากหมากแพงสมัยอดอยาก เพราะสมัยอดอยากไม่ได้มีทุกยุคทุกสมัยเป็นบางครั้งบางคราว อันนี้เป็นข้อที่ 3ทายกย่อมให้ข้าวใหม่แก่ผู้มีศีล ข้าวใหม่ ข้าวใหม่เนี่ยหมายถึงว่าข้าวที่ ตัวเองได้เกี่ยวมาแล้ว ในการทำนาครั้งนั้นตัวเองยังไม่ได้บริโภคนะ ของใหม่ๆเลย ยังไม่ได้บริโภค เอาส่วนนั้นแหละเขาเรียกว่าส่วนนั้นเลิศ ไปถวายผู้มีศีลก่อน การถวายส่วนเลิศแก่ผู้มีศีลเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรท่านบอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นของเลิศๆเนี่ยจะหลั่งไหลไปหาบุคคลนั้น เหมือนกับ พระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะคือใคร คือบุคคลที่บรรลุธรรม คนแรกอยู่ เพราะประวัติของท่านผู้นี้เนี่ย ท่านได้ถวายนี่แหละ ข้าวใหม่แก่ผู้มีศีลนี่แหละ ใหม่ขนาดไหน ไม่ได้ออกรวงนะโยมนะ เขาไปเอาน้ำนมข้าว พอข้าวเขา ตั้งท้องแล้วก็มีรวงขึ้นมาเขาจะมีน้ำนมก่อนนะเขาจะเอาส่วนนั้นแหละ เอามาตำเสร็จแล้ว แล้วก็เอามา คั้นมากรอง แล้วก็ได้น้ำนมไม่ใช่ได้เยอะนะโยมนะต้องใช้ข้าวที่จำนวนมาก ถวายแก่พระ ผู้มีศีล แล้วก็ตั้งความปรารถนาด้วย ภายหลัง บุญตัวนั้นเนี่ยส่งผล เป็นเหตุให้ ท่านผู้นี้ ได้บรรลุธรรมคนแรกเลย ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ปาอิสิปตนะมฤคทายวัน อันนั้นเป็นบุญของเขา ได้ส่วนเลิศก่อน นะ นี่คือ อานิสงส์ของการถวาย ข้าวใหม่แก่ผู้มีศีล ทายกย่อมให้ผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีลเหมือนกัน นะปลูกผลไม้ ครั้งแรกหรือว่าปีก็ได้โยมคือปลูกไปแล้วปีนี้มันออก ผลก่อนที่จะขายหรือบริโภคก็นำไปถวายผู้มีศีลซะก่อน นะ ดูก่อนภิกษุหลายกาลทาน5ประการนี่แล ผู้มีปัญญารู้ความประสงค์ ปราศจากความตระหนี่นะ ผู้มีปัญญารู้ความประสงค์หมายถึงว่าคนที่รู้จักเรื่องของทานแล้วก็อานิสงส์ของทานว่ามีประโยชน์อย่างไรเพราะว่าบางคนเขาเข้าใจว่าให้ทานแล้วศูนย์เปล่า นะให้ทานแล้วศูนย์ มีเท่าเป็นที่สุด มีคนที่เขาคิดอย่างนี้อยู่บุคคลผู้ฉลาดรับทาน คนโง่ทั้งหลายถวายทานว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เขาคิดอย่างนี้ แต่บัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านไม่ได้พูดอย่างนี้โยม การถวายทานเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นการถือเอาประโยชน์จากทรัพย์สมบัติที่ไม่มีสาระ ทำให้เป็นสิ่งที่มีสาระขึ้นมา ท่านพูดในลักษณะแบบนี้ทำไมท่านจึงบอกว่าทรัพย์สมบัติไม่มีสาระ สาระในนี้หมายถึงว่ามันไม่สามารถที่จะ เป็นไปกับบุคคลนั้นได้ทุกคนทุกแห่ง ใช่ไหมมันตามไปไม่ได้ อย่าว่าแต่ชาตินี้เลยปัจจุบันอย่าว่าแต่ชาติหน้าเลยชาตินี้มันก็ไม่มาใช่ไหมบ้านโยมทรงกฎก็ไม่เห็นมาด้วยเลยมาเนี่ย <coughs> ใช่ไหมไม่ได้มาด้วยที่ดินที่อยู่ก็ไม่ได้มาด้วยเลย มันไม่ได้ตามมา <coughs> นี่เป็นในลักษณะแบบนี้ แต่คนมีปัญญาเนี่ยเขาจะแปลสภาพ จากวัตถุทาน ให้เป็น เจตนาทาน คือตัวเจตนาทานเนี่ยคือตัวกุศลนะส่วนวัตถุทานคือสิ่งของสำหรับถวาย มันมีการเชื่อมโยงระหว่างบุคคลรับ วัตถุแล้วก็เจตนาของบุคคลผู้ให้นี่สามประการเนี่ย กุศลขั้นทานก็ สำเร็จ งั้นคนที่มีปัญญาเนี่ย เวลาวิธีการคิดของเขาเขาจะคิดไม่เหมือนคนอื่นเขาอย่างเช่นวิธีการคิดของ สุเมธาดาบสใช่ไหม ที่ท่านปรารถนาเป็นพระเจ้า ท่านก็ตรวจดูทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่น้อยๆนะโยมนะ มากมายมหาศาล แล้วก็มาคิดถึงใครเขาคิดถึงบรรพบุรุษ ปู่ย่าตาทวด คนนี้ก็ล่วงไปแล้วคนนี้ก็ล่วงไปแล้วคนนี้ก็ล่วงมาถึงเราทรัพย์สมบัติเหล่านี้ก็มาถึงเรา เมื่อมาถึงเราท่านก็มาคิดอีกว่า ถ้าหากว่าเราจะดำเนินชีวิตตามท่านเหล่านั้นเนี่ย ก็จะไม่แตกต่างกัน นะสุดท้ายเราก็จะ ล่วงลับไปแล้วก็ทิ้งกองสมบัติเอาไว้ให้ คนรุ่นต่อไปท่านมาคิดอย่างนี้นะ เราจะไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำเหมือนบรรพบุรุษที่ทำมา เราจะทำโดยประการที่ว่าจะทำให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ติดตัวไปได้ แล้วก็คิดอีกนะ ไม่ปรารถนาที่จะครอบครองสมบัติเหล่านั้นเพราะมันไม่สามารถจะครอบครองได้ โดยความเป็นจริงไงโยม มันเป็นความรู้สึกของกิเลสเท่านั้นเอง เป็นความรู้สึกของนามธรรมอย่างหนึ่ง ที่มันต้องการจะครอบครองเหมือนกับเป็นความรู้สึก ของเราทั้งหลายที่ว่า มันจะไม่แก่ไม่ตายนี่แหละ มันเป็นความรู้สึกที่มันผิด อะไร ผิด จากความเป็นจริงไง โยมว่ามันผิดไหมโยมรู้สึกไหมว่าโยมจะตายพรุ่งนี้โยมจะตายกันเนี่ยโยมคิดอย่างนี้ไหมไม่มี เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มัน กิเลสมันหลอกอะพูดได้ง่ายนะแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก เพราะวันเวลาที่มันผ่านพ้นไปเนี่ย มันไม่ได้ผ่านพ้นไปโดยเปล่าประโยชน์นะโยมนะ ชีวิตมันจะสั้นเข้าสั้นเข้าเนี่ยมันมีความพลัดพรากของมันอยู่ ไม่ใช่ว่ามันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปโดย ไม่ได้นำอะไรไปด้วย มันนำในสิ่งที่ เราไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ มันนำอะไรไปไวไง โยมสามารถจะเรียกมันคืนมาได้ไหมล่ะ โยมทรงโกรธจะเรียกมันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
16 กับ 60คนละอย่างกันเลยนะ
ครับ ชัดเจนอาจารย์
คนละอย่างกันเลยมันไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้ท่านบอกว่าการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่คือการสูญเสีย อายุแล้วก็ชีวิตนี่แหละเป็นการสูญเสียแบบไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้บ่ายหน้าอย่างเดียว บางทีบุกอุบมาเหมือนกระแสน้ำกระแสน้ำที่มันไหลมันก็บ่ายหน้าไปสู่มหาสมุทรอย่างเดียว เนี่ยเป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เมื่อท่านคิดอย่างนี้ ท่านก็ป่าประกาศ ให้คนทั้งหลายเนี่ยใครก็ตามต้องการทรัพย์สมบัติเหล่านี้ให้มาเอา ตอนที่แรกแจกก่อนนะโยมเนื่องจากเยอะ7 วันแจกติดต่อกัน7 วัน ไม่หมดมาคิดใหม่ถ้าหากว่าเรามอแต่มาแจกอย่างเนี้ย อายุสังขารเราจะสั้นเข้าสั้นเข้าเดี๋ยวจะตายซะก่อนไม่ได้ออกบวชท่านประสงค์จะบวชไง ท่านก็เลยบอกใครต้องการเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลย คิดอย่างนี้ตัวเองก็ออกบวชเลยนะ ออกบวช เจริญสมณธรรม นี่คือปฏิปทาของบุคคลผู้เป็นพระเจ้านะแล้วก็ไม่ใช่ชาติเดียวนะ หลายต่อหลายชาติ งั้นวิธีการคิดของท่านเนี่ย เป็นการคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะถ้าเหมือนคนอื่นพระพุทธเจ้าจะอัศจรรย์อะไรเรา ใช่ไหมล่ะเพราะคนทั่วไปมันก็จะคิดเหมือนกันคิด พอเกิดขึ้นมาก็คิดใช่ไหมคิดก็คือเรียนศึกษาหาความรู้แล้วก็อะไรแสวงหาทรัพย์ชีวิตครอบครัวจะได้มีสุขก็คิดแค่นี้นะ ก็เรียกว่าดูหนังไม่จบเรื่อง มันต้องคิดสุดกว่านั้นอีกมันจบลงตรงไหนชีวิตเนี่ยมันต้องคิดให้มันจบนะ มันก็จบลงที่ ความตายนั่นเองอันนี้คือจุดจบของชีวิตอย่างแท้จริงคืออยู่ตรงนี้ ไม่จะอยู่แค่ว่า เรียนศึกษา ทำงานได้เงินมีครอบครัวชีวิตมีสุขอย่าคิดแค่นี้ใช่ไหม แล้วหนังเวลาเขาแสดงส่วนมากก็จะจบแบบนี้นะ แต่จริงแล้วมันไม่ใช่จบแค่นั้น เพราะว่าเวลาที่ท่านคิดนั้นท่านคิดตลอดสายท่านจึงทำแบบนี้ แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะเห็นว่าปฏิปทาของท่านเนี่ย เป็นปฏิปทาที่เป็นคนที่เสียสละ ไม่ใช่เสียสละธรรมดานะโยม เสียสละอย่างมากใครก็ตามเป็นคนที่เสียสละเนี่ยบุคคลนั้น จะเป็นบุคคลที่น่าบูชาแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามเห็นแก่ตัวบุคคลนั้นไม่ใช่บุคคลที่น่าบูชาจริงๆเสียสละแล้วไม่ใช่เสียสละธรรมดานะเสียสละกระทั่งชีวิตได้ งั้นบุตรภรรยาเป็นสิ่งภายนอกนี่ก็ถือว่าแบบ มันยังดูง่ายใช่ไหมหรอแต่ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่รักยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดท่านก็ยัง เสียสละได้ กระทั่งชีวิต ฉะนั้นชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกจึงยกย่อง บุคคลผู้นี้ อันนี้คือ คนที่มีปัญญานะ รู้ความประสงค์ของผู้ขอคือรู้ยังไงความประสงค์ของผู้ขอ เพราะปกติการขอของพระ จะเป็นการขอแบบนิ่งนะโยมก็เรียกขอแบบพระอริยะไม่ใช่ขอแบบพูดถ้าขอแบบพูดจะเป็นขอทานโดยปกติทั่วไปเลยถ้าว่าพระเอ่ยปากขอนะจะเทียบเท่าขอทานทันที เป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึง มีเกี่ยวกับเรื่องของวินัยเกี่ยวกับเรื่องของการขอจะขอใครได้บ้างญาติคนภาวนานี่ได้แต่ต้องรู้จักการนะถ้าคนภาวนาถ้าเขาทำบุญอยู่เป็นประจำก็อย่าพึงขอเขา แต่ถ้าว่าเขาไม่ทำบุญก็ขอบ้างให้เขาได้เจริญกุศลให้ใส่ใจแบบนี้ด้วย นี่คือการขอของพระคือบิณฑบาตคือถือบาตรแล้วก็เดินไปนั่นแหละ ใครประสงค์ที่จะใส่ก็ใส่ไม่ประสงค์ที่จะใส่ก็ไม่ว่าอะไร เพราะถามว่าไปเอ่ยปากขอโยมเป็นการเบียดเบียนทันทีนะ เพราะอะไรเพราะเราไม่มีศรัทธาที่จะให้ มันเหมือนกับไปเบียดเบียน ญาติโยมเขาถ้าไปเอ่ยปากแต่นี้ ไปแบบเงียบ เขาเห็นเขาก็ใส่ ใช่ไหมอันนั้นไม่ได้เป็นการบังคับโดยประการทั้งปวงใช่ไหมไม่อึดอัดด้วยแล้วโยมก็จะไม่อึดอัดด้วย ไม่ศรัทธาก็แล้วไปถ้าเรียกอุปมาเหมือนกับ แมลงผึ้งแมลงภู่ที่ ไปเอาเกสรน่ะ ไปเอาเกสรดอกไม้จะไม่ทำดอกไม้ให้ชอกช้ำ นอกจากนั้นยังทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ดอกไม้นั้นด้วย ทำยังไงล่ะถ้าดอกไม้ผลไม้มันก็ทำให้ เขามีลูกมีผลขึ้นมาเกสรให้ ได้ของเขามาแล้วก็เป็นประโยชน์อยู่ชีวิตของพระควรจะเป็นอย่างนั้นเอาของเขามาแล้วก็ควรที่ทำประโยชน์ให้เขาคือเขาได้อะไร เขาได้กุศลนะ ได้สิ่งที่มันติดตัวไปอ่ะ อย่างนี้อันนี้คือ คำว่ารู้ความประสงค์ของผู้ขอ ปราศจากความตนี เพราะบุคคลที่ ถวายทานเนี่ยทานมันจะมีลักษณะ อยู่อย่างหนึ่งคือ ในปัจจุบันที่เห็นคือกำจัดความตระหนี่ ในขณะที่เจตนาทานเกิดขึ้น กำจัดความตระหนี่บางทีเราเรียกว่า จาคะก็มี จาคะกับทานต่างกันยังไง นี่ถามแล้วโยมทรงกฎ นี่ก็นักเรียนอภิธรรมไงต้องถามหน่อย โยมยังไม่ได้เรียนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมให้สิทธิ์รุ่นหลังแล้วกันนะคุณยิงจัดการ
จาคะ
จาคะกับทานเนี่ย ฮะ
ทานก็คือการให้แบ่งปันสิ่งของ
จาคะล่ะ
จาคะก็คือการสละออก
แล้วมันต่างกันยังไง
สละพ้นกับ สละพ้นหรือเปล่าคะการแบบว่าให้แล้วไม่เสียดาย
มันต่างกันยังไง
เท่ากัน
ถ้าตอบแบบนักอภิธรรมจะตอบแบบนี้ ทานได้แก่เจตนา จาคะได้แก่อโลภะ
อ๋อ
ตอบแบบนักอภิธรรมเลยนะเนี่ย
อาโลภะ
อโลภะ
เป็นโสภณเจตสิก
อโลภะเป็นธรรมชาติที่เป็นปฏิปักษ์ต่อโลภะ ส่วนตัวทานคือตัวเจตนาทาน มันจะมีลักษณะที่ ต่างกันนะ จาคะกับทาน การให้หมายถึงตัวเจตนาตั้งใจจะให้แต่ตัวจาคะหมายถึงว่าอโลภะคือความรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้ติดพันในวัตถุนั้นน่ะ มันมีลักษณะคนละอย่างกัน ทานกับจาคะ นิยมทรงกรด เป็นอย่างนี้นะ แต่โยมจีนก็จอบเกือบถูกแล้วแหละแต่ให้แค่เกือบพอ
ก็ให้ห้าประการ
นะเป็นอย่างนี้ฉะนั้น ปราศจากความตระหนี่เนี่ยไอ้ความตระหนี่ทีเหนียวเนี่ย เมื่อบุคคลมีความตระหนี่ทีเหนียวไอ้ตัว ทานหรือว่าตัวจาคะเนี่ย ที่เป็นอโลภะก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในขณะนั้น เขาจะเป็นปฏิปักษ์กันอยู่ หวงสิ่งใด ให้สิ่งนั้นไม่ได้ ให้สิ่งใดความรู้สึก หวงในสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี่ปราศจากความตระหนี่นะจึงให้ทานได้ ย่อมให้ทานในกาลที่ควรให้ เพราะผู้ให้ทานตามกาลในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ปฏิบัติซื่อตรง ผู้มีใจคงที่ เป็นผู้มีใจผ่องใสทักขิณาทาน ถึงจะมีผล ไพบูลย์ ทักขิณาทานหมายถึงทานที่บุคคลเชื่อในปรโลกแล้ว ถวายในโลกหน้านะ ชนเหล่าใดย่อมอนุโมทนา หรือช่วยเหลือในทักขิณาทานนั้นทักขิณาทานนั้นย่อมไม่มีผลบกพร่อง อนุโมทนาคือความรู้สึกพอยินดีจะเปล่งวาจาก็ได้ไม่เปล่งวาจาก็ได้แล้วอนุโมทนาเนี่ยใช้สองอย่างด้วยนะ มีทั้งอนุโมทนาบุญกับอนุโมทนาบาป มีสองอย่าง อนุโมทนาบาปก็ได้บาปอนุโมทนาบุญก็ได้บุญ แต่บางทีไม่ได้หมายความว่าต้องเปล่ง คำว่าสาธุนะเป็นความรู้สึกพอยินดีอ่ะ ถ้ายินดีกับบุคคลที่เขาทำบุญ ก็เรียกว่าอนุโมทนาบุญ ถ้ายินดีกับบุคคลที่เขาทำบาปอนุโมทนาบาปอย่างเช่นเวลาเขาได้ปลาเยอะก็ไปชอบใจไงดีใจเขาอู้ได้เยอะจริงเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอนุโมทนาบาปนะแบบเนี้ยความรู้สึกอ่ะไม่ใช่ว่าสาธุได้ปลาเยอะจังไม่ต้องเปล่งว่าสาธุหรอกมันเป็นความรู้สึก เนี่ยลองสังเกตดูเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่า อนุโมทนาบุญกับอนุโมทนาบาป งั้นการที่เขามาขวนขวายในการที่จะถวายทานเนี่ย ไม่ทำให้ทานของทายกบกพร่องอยู่เพราะบางคนเนี่ยเวลาที่เขาทำบุญเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ใครร่วม เจ้าภาพกฐินเนี่ยก็ไม่ต้องการให้ใครร่วมเลยอย่างนี้ เขาจะร่วมเป็น หมื่นเป็นพันเป็นล้านคนเนี่ยบุญของเขาก็ไม่ได้บกพร่องไปหรอกไอการที่เขาร่วมดีแล้วเพราะอะไร ชีวิตเกิดมาจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย อันนี้สองคือเป็นผู้มีบริวารเยอะ มีคนมาร่วมเยอะเนี่ยบริวารจะเยอะโยม โยมจะเกิดมาแล้วชอบแบบชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> ไม่ต้องมีใครเลยนะอยู่ในป่าในเขาคนเดียวไม่มีบริวารไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยแบบนี้ งั้นการที่เขามาร่วมบุญก็ไม่ได้ทำบุญให้ลดน้อยถอยลงไปหรอก เพราะการโมทนาหรือการช่วยเหลือนั้น แม้พวกที่อนุโมทนาหรือช่วยเหลือย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญเพราะฉะนั้นผู้มีจิตไม่ท้อถอยจึงควรให้ทานในเขตที่มีผลมากบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก โลกหน้า จริงๆโลกนี้ก็เป็นที่พึ่งนั่นแหละ แต่ว่าท่านพูดถึงโลกหน้านี่เป็นสำคัญเพราะผลบุญที่จะให้ผล ในการนำเกิดเนี่ย ต้องโลกหน้าแต่โลกนี้ยังไม่ได้อยู่ โลกนี้ก็แค่ให้ ผลทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายในบางส่วน ที่เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ส่วนโลกหน้า ก็ให้ ทั้ง กรรมที่เป็นในส่วนของอุปปัชชเวทนียกรรม อปราปรเวทนียกรรม สามารถที่จะให้ผลได้ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วมถวายทานในเช้าวันนี้ ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยหนุนนำเพิ่มส่งให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุข ในความเจริญใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยในการ บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ